โชคดีของป้ามากๆเลยนะเนี่ยนี่เรามีกลุ่มมีบุญสัมพันธ์กันนะถึงได้เจอกันนะ
โอเค
คือก่อนหน้านี้ตรงนี้จะมีของวางเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็เลยให้ทางทีมขนย้ายออก
ดีใจอะดีใจมากที่เจอทีมน้อง
ยังดี ยังดียังดีมากเลยยังดีครับ
<laughs> ป้า60 ปีแล้ว
ครับผมอ๋อหมายถึงเมื่อก่อนคือสีนี้ตอนนี้คือสีนี้เดินทางจากไหนครับ พิษณุโลก บุรีรัมย์ นี่ครับผมว่าบอกแล้ว Fastwork Freelance เรามีทั่วประเทศครับผม
แล้วนี่เรามาจากไหน
เป็นแพลตฟอร์มที่รวมคนไทยใจดีดึงคนไทยใจดีทั่วประเทศมาบ้านป้ามาช่วยป้า ทีนี้มาครับผม
ขอบคุณด้วยใจจริงๆหาไม่มี
จริงๆ จริงๆจริง ดูดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะก็ทำธุรกิจอะไรคะถึงจะ
ทำธุรกิจแพลตฟอร์มรวมคนไทยที่ใจดีครับใจกว้างอยากจะช่วยหาดใหญ่
ป้าต้องจ้างเขามาทำไฟ
ผมว่าอันนี้ไม่ต้องเสียอะไรนี่ผมจัดการให้
อะไรคะ ขอบคุณมากพอแล้วค่ะทำให้เท่านี้เราก็น้ำใจเหลือล้นแล้วค่ะ
ยินดีมากครับผม ขอบคุณไม่ต้องรอไม่ต้องรอทำไม
ดีใจมากที่มีพี่ๆก็มาช่วยเนี่ยดีใจมาก
ช่วยไกลด้วยนะจากเชียงรายจากภาคเหนือเนี่ยภาคเหนือมาช่วยภาคใต้
ขอบคุณมากเลยครับสั้นๆแต่ผมไม่คิดว่าสิ่งที่ผมเจอในวันนี้ไม่คิดว่าจะมาหลายๆภาคผมไม่รู้จักเลยอยู่ดีๆเข้ามาช่วยที่บ้านผมเนี้ยมันทำให้ผมแบบลดภาระตัวเองแล้วก็ไปต่อได้เร็วขึ้น
ยินดีมากยินดีมาก เพราะเราคือแพลตฟอร์มที่รวมคนไทยทั้งประเทศครับผม
ครับ
ตรงนี้ต้องนี่ต้องสะอาดให้ได้นะครับผม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีมากยินดีมากผม